ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวยนะครับ วันนี้ก็มารับชมแนวทางสูตรหลักหน่วยบน ประจำงวดวันที่ 16/9/68 ลงครั้งที่ 1 ใน YouTube นะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ ที่นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเช่นเคยนะครับ ทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ ซึ่งสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อมาดูวันที่ 16/9/68 จะเข้าหรือไม่ก็รอลุ้นผลนะครับ สำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ตัวเลขเป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิติเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในสูตรต่างๆ ก็จะทยอยลงให้ครบทุกสูตรนะครับ ก็ทยอยลงไปแล้วบางส่วน สูตรไหนที่ยังไม่ลงก็รอรับชมในช่วงถัดไปนะครับ ถ้ามีเวลาว่างก็มาบรรยาย ให้ได้รับชมเช่นเคยนะครับต่อไปก็มาดูสถิติผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็ได้รวบรวมนำมาให้ดูนะครับว่าออกอะไรไปบ้าง ซึ่งในงวดล่าสุดวันที่ 1/9/68 ออก 506 356 31 นะครับ เลข 3 ข้างล่างก็มาติดต่อกัน 2 งวดนะครับ ข้างล่างก็ถ้าออกแบบสลับเลข 6 นะครับ ออก 26 ออก 06 06 แล้วก็เว้นมาออก 91 แล้วก็มาออก 26 แล้วก็เว้นมาออก 50 แล้วก็มาออก 63 แล้วก็เว้น 31 งวดวันที่ 16 นี้ถ้าตามสถิติเลข 6 ก็น่าจะมาล่างนะครับ จะมาหรือไม่ก็รอลุ้นผลนะครับ เพราะว่าสถิติมาแบบ งวดเว้นงวดนะครับที่6 6จะมา ก็เป็นการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ ส่วนเลข 5 ก็เกี่ยวใน 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ 52 แล้วก็มา 65 แล้วก็มา 56 เลข 5 เลข 6 ก็มาบ่อยนะครับช่วงนี้ ก็เป็นสถิติตัวเลขที่ดูตามทิศทางตัวเลขที่ออกนะครับ ต่อไปก็มาดูสูตรหลักหน่วยบน 5 ตัวเลขนะครับ ก็ใช้หลัก 10 บนบวก 10 ล่างหน่วยล่างนะครับ บวกรวม ก็จะเป็น 6 บวก 3 บวก 2 ผลรวมเท่ากับ 11 นะครับ ลงท้าย 1 ก็เลข 1 จากนั้น 1 ไปบวก 1 ก็เป็น 2 2 บวก 1 เป็น 3 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 2 ก็เป็น 6 นะครับ หน่วยบน 5 เลขทำได้ 1 2 3 4 6 นะครับ งวดถัดมาออก 6 6 9 6 8 7 3 6 นะครับ ก็ ไปไม่ถึงเลข 7 นะครับ ก็ทำให้งวดนี้หลุดนะครับ ไม่มีเลข 7 นะครับ ถ้าเป็น 1 2 3 4 6 แล้วก็เพิ่มไปอีก 1 แต้มก็จะเป็น 7 ก็จะเข้า ส่วน 2 ตัวล่างก็มาครบนะครับ มี 3 มี 6 ต่อไปก็นำ 6 9 6 8 7 3 6 นำมาตั้ง ก็ใช้ตำแหน่งเดิม 10 บนบวก 10 ล่างบวกหน่วยล่างนะครับ ก็จะเป็นสูตรที่มาครบ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างบ่อยนะครับในส่วนนี้ บน 8 บวก 3 บวก 6 เท่ากับ 17 ลงท้าย 7 ก็เลข 7 จากนั้น 7 บวก 1 ก็เป็น 8 8 บวก 1 เป็น 9 9 บวก 1 เท่ากับ 10 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 0 บวก 2 เป็น 2 หลักหน่วยบน 5 เลขทำได้ 7 8 9 0 2 ผลออก 2 2 7 8 5 ก็เข้าไปที่เลข 7 นะครับ ส่วน 2 ตัวบนก็มาครบนะครับ 2 7 7 2 ต่อไปก็นำ 2 6 6 2 2 7 8 5 นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิม บวกรวมก็จะเป็น 2 บวก 8 บวก 5 ผลรวมเท่ากับ 15 นะครับ ลงท้าย 5 ก็เลข 5 จากนั้น 5 ไปบวก 1 ก็เป็น 6 6 บวก 1 เป็น 7 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 2 เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 นะครับ 10 ก็งวดถัดมาออก 2 1 3 3 8 8 0 6 ก็เลข 8 ก็มาเข้าหลักหน่วยบน แล้วก็ 10 บนนะครับ เป็นเลขเบิ้ล 88 ก็มาครบทั้ง 2 ตัวบน 2 ตัวล่างนะครับ ถ้านับรวมเลขเบิ้ลด้วย ก็จะมีเลข 0 เลข 6 นะครับ ข้างล่างก็มาครบ ข้างบนก็ครบนะครับ ก็เป็นสูตรหลักหน่วยบนสูตรใหม่นะครับ ต่อไปก็นำ2 1 3 3 8 8 0 6นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิม หลัก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างก็เป็น8บวก0บวก6ผลรวมเท่ากับ14นะครับ14ลงท้าย4ก็เลข4 4บวก1เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2ก็เป็น9ตรงนี้ก็จะเข้าไปที่หลักหน่วยบนก็คือเลข9ส่วนเลขก็ไม่มาครบนะครับ ในงวดนี้ก็เข้าเพียงแค่หลักหน่วยบนนะครับ5เลข ส่วนตำแหน่งอื่นๆก็สังเกตเอานะครับ ช่วงนี้ก็ อยู่ในช่วงพักผ่อนนะครับรับประทาน หยูกยาตามหมอสั่งนะครับแล้วก็ หายจากการเจ็บป่วยมาก็มาบรรยาย คลิปวิดีโอให้ได้รับชมเหมือนเดิมนะครับก็สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรง ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะครับก็ค่อยยังชั่วก็มา บรรยาย ให้ได้รับชมเช่นเคยนะครับ ก็เป็น0บวก8บวก7เท่ากับ15ลงท้าย5เลข5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0นะครับ ตรงนี้ก็ ไม่มีเลข2นะครับก็ทำให้หลุดไปนะครับ หลักหน่วยบนไม่มีเลข2ก็มาเข้าเพียงเลข5หลัก10บน ส่วน0ก็ไปเข้าหน่วยล่างนะครับ ก็หลุดนะครับในวันนี้ต่อไปก็นำ5 9 3 5 2 2 0นำมาตั้ง ก็ใช้10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างก็เป็น5บวก2บวก0ก็เท่ากับ7นะครับ จากนั้น7บวก1ก็เป็น8 8บวก1เป็น9 9บวก1เท่ากับ10ลงท้าย0ก็เลข0 0บวก2ก็เป็น2หลักหน่วยบน5เลขทำได้7 8 9 0 2งวดถัดมาออก5 0 7 3 9 2 0 6เลข2ก็มาหลักหน่วยบนนะครับส่วน2ตัวบนก็มาครบนะครับ9 2 2 9ส่วน10ล่างก็ไปลงล่างนะครับเลข0 ก็เป็นสูตรหลักหน่วยบน 5 ตัวเลขนะครับ สูตรใหม่ที่นำมา ให้ได้รับชมนะครับ ก็เข้าไปที่เลข 2 นะครับ หลักหน่วยบน ต่อไปก็นำ 5 0 7 3 9 2 0 6 นำมาตั้งเพื่อหาตำแหน่ง หลักหน่วยบนในงวดถัดไป ตรงนี้ก็จะเป็น9บวก0บวก6ผลรวมเท่ากับ 15 นะครับ 15 ลงท้าย 5 ก็เลข 5 นะครับ เลขอยู่ด้านหลัง5บวก1ก็เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก2เท่ากับ10ลงท้าย0เลข0ว่าถัดมาออก9 4 9 2 4 6 9 1ก็เข้าหลักหน่วยบนก็คือเลข6นะครับ ช่วงนี้ก็ มาบรรยายที่ทุ่งนานะครับ มา นอนพักผ่อนที่ บรรยากาศธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเสียงนกร้อง ซึ่งก็ไม่ค่อยจะมีเสียงรถยนต์มากเท่าไหร่นะครับ ก็เข้าไปที่เลข 6 นะครับ ก็จะ ลงคลิปสั้นให้ดูนะครับ เพื่อดูบรรยากาศนะครับ ในช็อตวิดีโอ ส่วนคลิปยาวก็ลงสูตรตัวเลขไปนะครับ ตรงนี้ก็4บวก9บวก1เท่ากับ14ลงท้าย4ก็เลข4นะครับ จากนั้น4บวก1ก็เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7 7บวก2ก็เป็น9นะครับ ก็เข้าไปที่เลข4นะครับ หลักหน่วยบน5เลข4 5 6 7 9นะครับ มาถัดมาออก2 4 5 3 2 4ก็เข้าหลักหน่วยบน ส่วนหน่วยล่างก็เข้าเลข6นะครับ ซึ่งดูแล้วสูตรนี้ก็จะไม่ค่อยมา หลักร้อยมากเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขดับหลักร้อยบนก็ได้นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมาหลักร้อยบนนะครับ ตรงนี้ก็เป็น2บวก2บวก6ก็เท่ากับ10นะครับ ลงท้าย0ก็เลข0จากนั้น0ไปบวก1ก็เป็น1 1บวก1ก็เป็น2 2บวก1ก็เป็น3 3บวก2ก็เป็น5นะครับ ในงวดนี้ก็เข้าทั้ง 5052 นะครับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างถ้าวินตัวเลข ภายใน 5 ตัวเลขนี้นะครับ ก็เข้าไปที่เลข 2 นะครับ หลักหน่วยบน2บวก2บวก6เท่ากับ 10 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 เป็นตัวเลขแรก จากนั้น 0 ไปบวก 1 เป็น 1 1บวก 1 เป็น 2 2บวก 1 เป็น 3 3บวก 2 เป็น 5 ก็เข้าหลักหน่วยบนเลข 2 ตำแหน่งที่ 3 ต่อไปก็นำ 8 1 1 8 5 2 5 0 นำมาตั้งนะครับ ก็จะเป็น5บวก5บวก0เท่ากับ 10 ลงท้าย 0 ก็เลข 0 เหมือนเดิมนะครับ 0 ไปบวก 1 ก็เป็น 1 1บวก 1 ก็เป็น 2 2บวก 1 ก็เป็น 3 3บวก 2 ก็เป็น 5 นะครับ ก็ไม่มีหลักร้อยเลข 8 นะครับ ก็เป็นเลขดับหลักร้อยได้นะครับ สูตรนี้ พิจารณาเอานะครับ เพราะว่า ตัวเลขก็ไม่มีใครล่วงรู้จะออกอะไรนะครับ ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนเลข 5 ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ หน่วยบนทำได้ 0 1 2 3 5 ผลออก 8 6 5 ก็เข้าไปที่ หลักหน่วยบนเลข 5 นะครับ ที่ทำได้นะครับ5บวก5เท่ากับ 10 10 ลงท้ายส่วนเลข 0 0บวก1เป็น 1 1บวก1ก็เป็น 2 2บวก1เป็น 3 3บวก2เป็น 5 ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนเลข 5 นะครับ ส่วนหลักร้อยบนก็ไม่มีเลข 8 นะครับ 5 ตัวเลขนี้ก็ถือว่าเป็นเลขดับหลักร้อยได้นะครับ ต่อไปก็นำ 9 9 4 8 6 5 6 3 นำมาตั้งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็น6บวก6บวก3นะครับ เท่ากับ 15 ลงท้าย 5 เลข 5 จากนั้น5บวก1ก็เป็น 6 6บวก1เป็น 7 7บวก1เป็น 8 8บวก2เท่ากับ 10 ลงท้าย0เลข0นะครับงวดต่อมาออก 5 0 6 3 5 6 3 1 ก็เข้าไปที่หลักหน่วยบนก็คือเลข 6 นะครับ ส่วนหลักร้อยบนก็ไม่มีเลข 3 นะครับ ก็ เลขหลักร้อยไม่มีเลข 3 นะครับ ภายในนี้ก็ถือว่าดับหลักร้อย 5 6 7 8 0 นี้ไม่มีหลักร้อยนะครับ ก็ทำเป็นเลขดับหลักร้อยไปก็ได้นะครับ ก็เข้าไปหลักหน่วยบนเลข 6 นะครับ ตรงนี้ ต่อไปก็นำ 5 0 6 3 5 6 นำมาตั้ง ก็ใช้ตำแหน่งเดิม หลัก10บนบวก10ล่างบวกหน่วยล่างก็เป็น5บวก3บวก1ผลรวมเท่ากับ 9 นะครับ จากนั้น 9 ไปบวก 1 ก็เท่ากับ 10 ลงท้าย0เลข0 0บวก1ก็เป็น 1 1บวก1ก็เป็น 2 2บวก2ก็เป็น 4 หลักหน่วยบน 5 เลขทำได้ 9 0 1 2 4 นะครับ หลักร้อยบนจะดับอยู่หรือไม่นะครับ 9 0 1 2 4 ไม่เป็นหลักร้อยนะครับ ตามที่ดูก็ไม่มาเท่าไหร่นะครับ หลักร้อยก็จะเหลือ 3 3 5 3 5 6 7 8 3 5 6 7 8นะครับที่เป็นหลักร้อยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสูตรหลักหน่วยบน 5 ตัวเลขนะครับ ซึ่งก็มาบรรยายในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและ เพื่อความบันเทิงสูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ก็นำแนวทางมาให้ได้รับชมทุก วันจันทร์ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของทุกๆเดือนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ